เคราฤาษีอ่ะถ้าให้น้ำเขาเหมาะสมอ่ะตายยากมากครับผม หรืออีกอย่างที่สำคัญคือ อย่าให้เขาโดนแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลานานๆมาก เขาจะเกิดการแห้ง ต้องให้เขาอยู่ที่รำไรบ้าง โดดโดนแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ ผมมองว่าไม่เกิน สาม ชั่วโมง สอง ชั่วโมงยังพออดทนได้ คือคุณสมบัติเขาเป็นไม้ที่อยู่ในที่ประมาณแสงประมาณ สิบถึงสาม สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ครับผม ทึบเลยก็ได้ แต่ถ้าสว่างจ้าเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เขาจะอยู่ลำบากถ้าเขาโดนนานๆ สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมต้อง NPPOrchid นะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่ในบรรยากาศของสวนกล้วยไม้นะครับ ก็ข้างหลังผมก็อันนี้คือกล้วยไม้สกุลหวายนะครับ บอมนะครับกำลังออกดอกสวยสะพรั่งเลย อันนี้เก็บไว้ตัดตอนตรุษจีนนะครับผม ส่วนซ้ายมือนี่เป็นกล้วยไม้สกุลช้างนะครับ อันนี้กลิ่นหอม นี่ระหว่างถ่ายทำไปนี่กลิ่นนี่คือหอมรันจวนใจมากเลยนะครับผม ก็หลังจากที่เราห่างหายกันไปหลายวันอยู่นะครับ เพราะว่าก็อย่างที่เล่าให้ฟังในคลิปทักทายปีใหม่ว่าติดภารกิจนู่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็โอไมครอนเยอะด้วยช่วงนี้ ตอนนี้ช่างภาพผมว่างแล้วนะครับ ก็เลยมีโอกาสได้มา <laughs> ไม่รู้ติดอะไรนะครับผมช่างภาพผมเนี่ย ก็ วันนี้เรามีคอนเทนต์คือการแกะกล่องต้นไม้ที่ได้รับจากเพจ ที ที แอนด์ วาย วาย The Garden and Orchid นะครับผม ก็คือเพจเราจะเปิดขายเคราฤาษีแล้วนะครับผม นี่ ตอนนี้น้องๆเคราฤาษีอยู่ในกล่องเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะมาสาธิตการเปิดแกะแล้วก็การดูแลเบื้องต้นหลังจากได้รับสินค้าแล้วนะครับผม เดี๋ยวฝากโปรโมทว่าเพจ ที ที แอนด์ วาย วาย เนี่ยจะเปิดขายสินค้าในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เป็นวันตรุษจีนพอดี ก็คาดหวังว่าลูกค้าจะได้รับของแล้วก็เราก็เลยคิดว่าเอองั้นเดี๋ยวเราอัดคลิปในการดูแลสินค้าหลังจากที่ได้รับเรียบร้อยแล้วกันดีกว่านะครับผมไปเราไปเริ่มวิธีการแกะกล่องกันเลย เพื่อนๆครับ หลังจากเพื่อนๆได้รับแล้วกล่องจะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือโปร โปรของเราที่เราคิดไว้แล้วอ่ะมาเฉลยกันบอกเพื่อนเลยกัน ไม่เป็นความลับอีกต่อไป โปรนี้ก็คือซื้อ สิบ แถม สอง นะครับผม ยังไงฝากติดตามในเพจ ที ที แอนด์ วาย ด้วยนะครับผมเป็นเคราฤาษีเคราล้วนนะครับ ซึ่งมีคุณสมบัติในการฟอกอากาศเพิ่มออกซิเจน เพิ่มความสวยงามของตัวบ้านนะครับผม ยังไงเดี๋ยวเราจะมาลองแกะกันเลยนะครับ อันนี้หลังจากที่เราได้รับจากพี่ๆไปรษณีย์แล้วเนี่ย หรือแฟลชหรือขนส่งต่างๆเนี่ย มันจะมาในรูปร่างนี้นะครับผม นี่ก็จะมีการ packing ที่ เรียบร้อยสวยงามนะครับ สนิทแนบแน่นนะครับผมแนบแน่นแนบชิดเลยนะครับผมทางนี้ก็ แนบชิดนะครับ เรียบร้อยทางท้ายก็แนบชิดเรียบร้อยนะครับ กล่องเนี้ยเราแพ็คถึงขั้นที่ขนาดว่าเดี๋ยวช่างภาพถอยไปหน่อยนิดนึง เราสามารถโยนได้เลยนะครับผมและจะไม่มีการช้ำด้วยนี่นะครับ เอ๊นี่คือเทสให้ดูเลยสดสดๆครับผม แน่นะครับผมเปิดออกมาหักหมดเลย <laughs> ไม่ใช่ โอเคเรามาเริ่มการแกะกันเลยครับผม อันดับแรกครับ ก็ใช้กรรไกรหรือว่ามีดที่บ้านที่มีนะครับผมกรีดด้านข้างก่อนแวบ ช้าๆนะครับผมเพราะว่าให้กล้องดู กรีดปึ๊บนะ แล้วกรีดอีกแถบนะครับผม วับวับ ปึ๊บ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 อ่าโอเคแล้วก็กรีดตรงกลางนะครับ ชุบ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  นี่นะครับกรีดตรงกลาง ก็แล้วแต่สะดวกนะครับว่าจะกรีดอ่าฉีกออกเลยนี่ พอเปิดออกมาปุ๊บ อ้าว ไหนบอกมีเคราฤาษีไง เพื่อนๆดูดิเคราฤาษีอยู่ไหนอ๋อไม่ใช่ <laughs> ผมเล่นเองหาเองนะครับผมช่วงนี้ <laughs> เราก็ค่อยๆนี่ครับอันนี้คือเราเอากระดาษในการมาปิดก่อนเพราะว่ามันถามว่าจะอบไปไหมไม่อบนะครับเพราะว่าเราส่งปุ๊บเนี่ยไม่เกินสองวันเนี่ยก็ถึงมือลูกค้าแล้วนะครับ ไอตัวที่มันอยู่อย่างเงี้ยมันป้องกันการกระแทกเบื้องต้นให้มันอยู่ในในกล่องได้เรียบร้อยขึ้นนะครับเราเลยทำการแบบนี้ปิดแล้วก็เวลาเราปิดกล่องเข้ามาปุ๊บมันจะได้ไม่กดตัวต้นไม้มากจนเกินไปนะครับอันนี้เราก็ใช้ในการโปะไว้แล้วก็เอ่อมันมีคุณสมบัติในการที่ซับแรงกระแทกด้วยนะครับผมก็ส่วนใหญ่แล้วเคราฤาษีสามารถอยู่ในกล่องได้ประมาณ หกถึงเจ็ด วันกว่ามันจะเหี่ยวหรือมันจะตายนะครับผมซึ่งการขนส่งของเราในปัจจุบันนี้ก็ค่อนข้างรวดเร็ว สองถึงสาม วันก็ถึงแล้วนะครับผม เปิดนี้แล้วเราก็เปิดขึ้นมา เราก็ได้กระดาษไว้ใช้ด้วยนะครับผม <laughs> นี่ครับผมเพื่อนๆนี่ น้องอยู่อย่างสวยงามมากเลย นี่นะครับ หลังจากเปิดมาแล้วนะครับผมเพื่อนๆเราก็หยิบมันขึ้นมาหยิบตรงลวดนะครับหยิบตรงลวดขึ้นมา เนี่ยครับหยิบค่อยๆระวังช่วงแรกหน่อยนะครับพอหยิบมาปุ๊บ นี่ครับผมสังเกตว่า มันจะมีการงอลวดนิดนึงนะครับเพราะว่าถ้าไม่งอเลยเนี่ยเราจะใส่ลงลำบากนะครับเราเรางอเพื่อให้มันขนส่งได้ง่ายแล้วก็ค่าขนส่งอยู่ในราคาเรทที่เหมาะสมแล้วก็ เราจะได้มีตัวที่ใช้ในการป้องกันด้วยแล้วเราก็พอหยิบขึ้นมาเป็นอย่างนี้นะครับพองอปุ๊บ ให้เพื่อนๆค่อยๆหยิบตั้งมันขึ้นมานะครับนี่ค่อยๆดัดนี่นะครับ ค่อยๆดัดมันขึ้นมาเนี่ยก็ตรงเหมือนเดิมนะครับผมเนี่ยไหมนะครับเพื่อนๆแค่นี้เพื่อนๆก็เอาไปแขวนได้แล้วนะครับผม แต่ สำหรับเราแล้วเรามีขั้นตอนในการดูแลเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะครับผม หลังจากเพื่อนๆได้เคราฤาษีมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็สำหรับ คนอื่นหรือบางท่านก็อาจจะเอาไปแขวนได้เลย แต่สำหรับผมถ้าให้แนะนำนะครับ หาน้ำมาถังหนึ่งแล้วก็เอาต้นของเคราฤาษีเนี่ย จุ่มลงไปแช่ประมาณสิบนาที เพราะว่าระหว่างทางเดินทางเนี่ยประมาณสองวันเนี่ยเขาเกิดการอบเขาจะมีการคายน้ำเข้าไปจะไม่ค่อยสดชื่นสดใส ถ้าเราแช่เข้าไปเนี่ยเป็นระยะเวลาสักประมาณ ห้าถึงสิบ นาที แล้วค่อยเอามาแขวนเนี่ยเขาจะมีความสดชื่นสดใสมากขึ้นนะครับผม น้ำคลองน้ำประปาน้ำอะไรก็ได้ แต่เราน้ำคลองเพราะว่าเรามี เนี่ยก็แช่แบบนี้เลย แช่แบบเนี้ย สักห้านาที ใช่ไอ้ที่เห็นขาวๆนี่ก็คือว่า มันไม่ได้ไม่ได้ตายนะ แค่มันมันมันมีความแบบเหมือนกับว่าโดนน้ำใหม่ๆอะไรเงี้ย
อืมมันยังแห้งอยู่
ใช่ ใช่ มันยังแบบนั่นเราก็ให้ ให้เขาชุบน้ำให้เต็มที่
อืม
ให้เขาได้ ซึมซับ เพราะว่าเขาอยู่ในกล่องเนี่ยตรงที่คิดดูดิ อบเหมือนเราไปยืนไปนั่งอยู่ในห้องแคบๆอ่ะแล้วก็อยู่สักสองวันสามวันเนี่ยโอ้โหมันอบอ้าวมากนะ
อืม
เออเนี่ย เราก็เหมือนให้คืนความชุ่มชื้นเขา เวลาที่เหมาะสมในการให้น้ำเขาก็คือตั้งแต่หกโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นนะครับ คือเขาจะเกิดเชื้อราง่ายนะครับ อันนี้คือเคล็ดลับเลยนะครับ เพราะว่าบางท่านที่นำไปเลี้ยงปุ๊บ เกิดปัญหาว่าทำไมมาครับมีคำถามในเพจว่าทำไมมันดำทำไมมีไส้ในดำของเราไม่มีดำเลยนะครับ อันนี้คือยังไม่ชุบน้ำเนี่ยไม่มีดำเลยเนี่ยนะครับ อันนี้คือยังไม่ได้ชุบน้ำเนี่ยไม่มีดำเลย ข้างในไม่มีเส้นไหนดำเลย แต่อันนี้ก็คือว่ามันเปียกอยู่อาจจะมีแบบดูเขียวๆอย่างเงี้ย เพราะว่าเขาก็เพิ่งผ่านการชุบน้ำมา เนี่ยนะครับ ของเราไม่มีเส้นดำเลยนะครับเนี่ย เพราะว่าเราให้น้ำไม่เคย หลังเวลาสี่โมงเย็นเลยนะครับ เพราะว่าพอเวลาให้น้ำเสร็จปุ๊บเขามีเวลาแห้ง เขามีเจอแดดเขาจะมีอะไรเงี้ยเขากินได้เขาได้กินน้ำไปด้วยแล้วเขาก็มี การที่ดูดซับอะไรต่างๆเข้าไป แล้วก็มีเวลาแห้ง ทำให้เขาสามารถที่จะอยู่ได้โดยที่ไม่มีเชื้อราในการเกาะกินนะครับผม นี่คือเคล็ดลับที่ทำให้เพื่อนๆเลี้ยงเคราฤาษีได้เติบโตและยาวนะครับผม เพื่อนๆครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูเคราฤาษีที่ผมเลี้ยงจากต้นเท่าเมื่อกี้ที่ตัวอย่างให้ดูนะครับ จนเลี้ยงเนี่ยประมาณ สามถึงสี่ เดือนนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ
ต้นเมื่อกี้ยาวกี่เซนอะ
ต้นเมื่อกี้เหรอ เมื่อกี้น่าจะยาวประมาณอ่าประมาณสิบห้าเซนอัพ แต่นี่ดูเพื่อนๆ นี่เกินศอกนะครับผม เกินศอกแล้วนะครับ นี่แล้วหนาฟูฟ่องมากเลย แล้วเดี๋ยวกล้องมาดูใกล้ๆ ขอโทษนะครับผม ข้างในแทบจะไม่มีดำเลยครับ เนี่ยดูข้างในแทบจะไม่มีเสียเลยเพื่อนๆ นี่ขนาดแบบไม่ค่อยได้ แหวกข้างในด้วยนะ แล้วก็ เนี่ย ดูความยาวเนี่ยมันแล้วมันยาวโตขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับ เนี่ยครับเพื่อนๆ ถ้าเราเลี้ยงเขาให้น้ำเขาได้ถูกต้องเนี่ย เขาเติบโตได้ดีมากเลยครับเคราฤาษีอ่ะถ้าให้น้ำเขาเหมาะสมอ่ะตายยากมากครับผม หรืออีกอย่างที่สำคัญคือ อย่าให้เขาโดนแดดร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นเวลานานๆมาก เขาจะเกิดการแห้ง ต้องให้เขาอยู่ที่ลำไรบ้าง โดนโดนแดดร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ ผมมองว่าไม่เกินสามชั่วโมงสองชั่วโมงยังพออดทนได้ คือคุณสมบัติเขาเป็นไม้ที่อยู่ในที่ประมาณแสงประมาณ สิบถึงสา สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ครับผม ทึบเลยก็ได้ แต่ถ้าสว่างจ้าเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาจะอยู่ลำบากถ้าเขาโดนนานๆ เพื่อนๆครับ ถ้ายังไงเพื่อนๆชอบ แล้วก็ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพจด้วยนะครับ กดกระดิ่ง กดทุกอย่างที่มันมีอยู่ในที่มันกดได้นะครับผม ก็ยังไงฝากด้วยละกัน สำหรับ เอ่อ เคราฤาษีถ้าเพื่อนๆสงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาด้านล่าง เดี๋ยวผมจะตอบเข้าไปตอบให้ แล้วก็อย่างที่เห็นอยู่ครับ ถ้าเพื่อนๆเลี้ยงได้ถูกต้อง เลี้ยงได้ถูกกรรมวิธีก็ข้างหลังครับ เพื่อนๆจะได้เป็นแบบนั้นนะครับ จาก จากที่ต้นเล็กนิดเดียวจะกลายเป็นแบบข้างหลังที่ ที่เห็นข้างหลังผมเนี่ยนะครับผม ก็วันนี้ก็ ลาเพื่อนๆไปก่อนด้วยเคราฤาษีข้างหลังแล้วกันนะครับผม ยังไงสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย เพื่อนๆครับ ผมไม่ใช่นักสร้างคอนเทนต์อย่างเดียวนะครับ ผมเป็นนักสร้างภาพด้วย <laughs>